สวัสดีครับ วันนี้เรามาลองใช้สวิตช์ดูนะครับ ในคลิปที่แล้วเราใช้ hub ไปนะครับ ความแตกต่างระหว่าง hub กับสวิตช์แตกต่างกันนะครับ ข้อที่1นะครับ ตัว hub นะครับอยู่ใน layer ที่เป็น Physical Layer นะครับ การส่งสัญญาณจะส่งมันแบบ Broadcast นะครับ นั่นหมายความว่าเวลาส่งนะครับจะส่งกระจายไปทุกพอร์ตนะครับทำให้เกิดการหารความเร็วนะครับ แต่ตัวสวิตช์นะครับจะมีหน่วยความจำในตัวนะครับ เวลาเชื่อมต่อจะเชื่อมต่อโดยการผ่าน MAC address นะครับ ซึ่งสวิตช์จะอยู่ในชั้นที่ 2 ของ Data Link Layer นะครับ ผมทำการเอา PC มาเชื่อมต่อนะครับ ในที่นี้ผมทำการเอา PC มา 4 ตัวนะครับ 4 ตัว จากนั้นครับก็ทำการกำหนดค่า IP นะครับ ก่อนกำหนดค่า IP นั้นผมทำการเชื่อมต่อกันก่อนนะครับเดี๋ยวอย่าลืมนะครับ เชื่อมต่อเครื่องกับสวิตช์นะครับ เชื่อมต่อเข้าไป เมื่อเชื่อมต่อเสร็จปุ๊บก็ทำการ config IP address นะครับ เป็น 10.10.10.1 MAC address subnet ตัวนี้นะครับ ต่อไปครับไปที่ IP config นะครับ .2 นะครับ เป็นเบอร์ที่ 2 เครื่องที่ 3 เป็นเบอร์ 3 นะครับ เครื่องที่ 4 เป็นเบอร์ 4 ครับ 4 นะครับ 4 ชุด เรียบร้อยนางลองดูครับ เราใช้ command prompt ใส่ IP config ปึ๊บได้เบอร์เรียบร้อยนะครับ ลอง ping ดูครับ 10.10.10.2 ping หาเบอร์ 2 เจอไหม เจอนะครับ ping หาเบอร์ 3 ครับ ping หาเบอร์ 4 ครับ โอเค นั่นหมายความว่า ping หาเจอทุกเบอร์นะครับ ping หาตัวเองเจอไหมหาตัวเองต้องหาเจออยู่แล้วนะครับ จากนั้นครับเราลองไปดูที่ตัวสวิตช์ครับ ที่ตัวสวิตช์นะครับ ไปที่ LCI นะครับ Enter ตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า en enable นะครับโอเค จากนั้นครับพิมพ์คำว่า show นะครับ MAC address ครับ ปึ๊บโอเคครับ เจอแล้วนะครับว่า MAC address ที่เราเห็นนะครับ ก็จะมีด้วยกัน 4 เครื่อง ในแต่ละเครื่องนะครับ ก็จะระบุนะครับว่าพอร์ตที่ 1 นะครับ MAC address อะไร พอร์ตที่ 2 MAC address อะไรนะครับ คราวนี้เราลองทำการส่งข้อมูลดูครับ ผมจะส่งจากเครื่องที่ 1 ไปหาเครื่องที่ 3 นะครับ ไปหาเครื่องที่ 3 แล้วผมลองใช้ตัว Simulator ให้เราเห็นภาพนะครับว่ามันส่งสัญญาณยังไง คลิกครับ ส่งปุ๊บนะครับ ไปที่สวิตช์สวิตช์ทำการเช็คแล้วครับว่า MAC address ที่เราจะส่งอยู่ที่ไหน แล้วก็ส่งมาหาตัวเครื่องที่ 2 ครับเอ้เครื่องที่ 3 ครับ เครื่องที่ 3 เมื่อรับแล้วก็ทำการตอบกลับนะครับ เวลาตอบกลับก็ตอบกลับไปหาเครื่องที่ 1 ได้เลยครับ โดยไม่จำเป็นต้องส่งสัญญาณแบบ broadcast เหมือนเดิมแล้วนะครับ นี่วิธีการส่งสัญญาณข้อมูลแบบสวิตช์ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ